สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้พาท่านผู้ชมมาเที่ยววัดอรุณนะครับเนาะตอนนี้ผมก็ยืนอยู่ที่บริเวณพระปรางค์วัดอรุณนะครับเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวพาพี่น้องมารับชมพระปรางค์ พระปรางค์วัดอรุณกันนะครับเนาะ นี่ครับภายในบริเวณ พระปรางค์ก็จะมี นักท่องเที่ยวหลายครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับทางขึ้นไปเที่ยวชม พระปรางค์วัดอรุณนะครับเนาะนี่ครับ เดี๋ยวคลิปนี้พา พี่น้องมาเที่ยวชมนะครับ พระปรางค์วัดอรุณนะครับนี่ครับ ภายในบริเวณพระปรางค์นะครับก็จะมี นักท่องเที่ยวนะครับนี่ครับเต็มหมดเลยครับพี่น้องหลายหลายครับนี่ครับ นี่ครับ ก็มาเที่ยวชม ไหว้พระขอพรแล้วก็ถ่ายรูปหลายครับพี่น้องนี่ครับ แต่ละมุมแต่ละจุดนะครับ นี่ครับ ภายในบริเวณพระปรางค์วัดอรุณนะครับเนาะนี่ครับ ข้างบนคนก็มีครับพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องมาเที่ยวชมพระปรางค์วัดอรุณกันนะครับเนาะนี่ครับ ภายในบริเวณก็มีนักท่องเที่ยวหลายครับพี่น้องนี่ครับ มา เที่ยวชมแล้วก็มาถ่ายรูป แต่ง แต่งชุดไทยกันครับ นี่ครับ ภายข้างในครับนี่ครับ พระปรางค์วัดอรุณนะครับพี่น้องนี่ครับสวยงามครับพี่น้องนี่ครับ นะครับให้เบิงพาพี่น้องมาเบิงครับมาเที่ยวชมครับ พระปรางค์วัดอรุณกรุงเทพมหานครครับนี่ครับ นี่ครับ ภายในทางในบริเวณพระปรางค์ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับ หลายหลายครับส่วนมากจะเป็นคนจีนนะครับเนาะนี่ครับแต่งชุดไทย แล้วก็ ถ่ายภาพเที่ยวชมนะครับสถานที่พระปรางค์นะครับ ภายในบริเวณวัดอรุณนะครับกรุงเทพมหานครครับพี่น้องนี่ครับ หลายหลายครับนักท่องเที่ยวครับ นี่ครับมีแต่ผู้งามๆครับพี่น้อง นี่ครับ ใส่ชุดไทยทั้งนั้นเลยครับพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวพาพี่น้องยัง ไป ขึ้นไปข้างบนนะครับเนาะ ข้างบนนะครับ ที่มี นี่ครับข้างบนก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งครับที่ ผู้คนขึ้นไป ถ่ายภาพแล้วก็เดิน ย่างเที่ยวชมนะครับเนาะ นี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวรอให้ นักท่องเที่ยวตายถ่ายรูปเสร็จแล้วเดี๋ยวจะพาพี่น้องขึ้นไปข้างบนครับเนาะ ข้างบนเที่ยวชมครับ นี่ครับ เดี๋ยวทางนี้ก็มีครับพี่น้อง เดี๋ยว พาพี่น้องย่างมาทางนี้เดี๋ยวครับ ทางนี้ก็มีทางขึ้นครับนี่ครับนักท่องเที่ยวก็ร่วมถ่ายรูป นี่ครับ
很好看。
นี่ครับโอ้ไล่หลายครับพี่น้องนี่ครับ เดี๋ยวพาพี่น้องยางรับมามุมนี้ครับ อีกมุมหนึ่งครับ ทางยางเลาะเลาะรอบครับ นี่ครับ นี่ครับมีทุกมุมเลยครับ ทางขึ้นครับพี่น้อง นี่ครับ จะมีคนไทยแล้วก็ คนไทยนักท่องเที่ยวนะครับคนจีนนะครับหลายครับนี่ครับ อีกมุมหนึ่งครับ มุมนี้ก็ มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวหลายครับนี่ครับ มีช่างภาพคอยบริการด้วยครับนี่ครับ ถ่ายภาพครับ นี่ครับ ครับมีทุกมุมเลยครับส่วนมากอะนิยมใช้สูทไทยครับพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องย่างขึ้นไปข้างบนครับข้างข้างข้างบนนะครับเนาะข้างเทิงครับ นี่ครับ โอ้ทางจะชันอย่างไรครับพี่น้อง นี่ครับ รอบๆครับรอบๆบริเวณครับพี่น้องนี่ครับ ชั้นบนสุดนะครับเนาะ ชั้นบนครับนี่ครับ ก็จะมี นักท่องเที่ยวครับหลายหลายครับพี่น้อง ร่วมถ่ายรูปนะครับ นี่ครับภายในบริเวณก็จะเป็นรูป ลักษณะ เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาของเขาครับนี่ครับ รอบๆพระปรางนะครับเนาะนี่ครับ นี่ครับจะเป็นรูป รูปคล้ายๆรูปกินนารีนะครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับทางบนครับ ข้างบนนะครับเนาะนี่ครับบ่ให้ นักท่องเที่ยวขึ้นไปนะครับเนาะนี่ก็ ข้างบนสุดครับพี่น้องของพระปรางครับ โอ้อยู่เฮิงยอดเฮิงสูงๆครับพี่น้อง ครับ เดี๋ยวพาพี่น้องยางรับชมทั้งสี่ทิศเลยครับพี่น้อง นี่ครับภาพมุมสูงครับ จะมีนักท่องเที่ยวนะครับเนาะนี่ครับถ่ายรูป อยู่ข้างล่างครับพี่น้อง นี่ครับ ใส่ชุดไทยทั้งนั้นเลยครับพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวพาพี่น้องย่างเลาะชมอีกอีกทิศหนึ่งอีกมุมหนึ่งครับ
谢谢，我爱死你。我也要，我也要拍。
那我先闪好了，我现在去。
我可以借，我可以借你的伞吗？
นะครับ
那这个有吧？
จะมี ผู้คนมาเที่ยวชม บริเวณภายในครับพี่น้องนี่ครับ นะครับ โอ้ มีแต่นักท่องเที่ยวเลยทั้งนั้นเลยครับพี่น้องใส่ชุดไทยกันเต็มหมดเลยครับนี่ครับ ภายในนี่ก็จะเป็นรูปยักษ์นะครับเนาะอยู่มุมนี่ครับ รูปยักษ์ นะครับ บริเวณฐานทัน ชั้นที่สองของพระปรางค์ครับพี่น้อง นี่ครับรูปยักษ์ครับ นี่ครับอีกมุมหนึ่งด้านหนึ่งครับนี่ครับ ด้าน หนึ่งด้านทิศตะวันออกครับ นี่ครับด้านทิศตะวันออกครับพี่น้อง นี่ครับรูปพระปรางค์เทิงๆครับก็จะมี รูปสร้างนะครับเนาะเทิงๆครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ก็จะมี นักท่องเที่ยวนะครับเนาะ sorry sorry นี่ครับกำลังยัง ไปสองมุมเลยพี่น้องเดี๋ยวอีกมุมหนึ่ง เดี๋ยวพาพี่น้องไป ย่างรอบๆชม ทั้งหมดเลยนะครับเนาะ นี่ครับก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับ ใส่ชุดไทยแต่งกายชุดไทยนะครับเนาะ นะครับแต่งกายชุดไทยแล้วก็ย่างมา ถ่ายรูป ภายในบริเวณ ชั้นสองนะครับเนาะ นี่ครับ นี่จะมีคนจีนนะครับเนาะนี่ครับ แต่ง ชุดไทยถ่ายรูปนะครับนี่ครับ นะครับ
你要拍全部吗？
นี่ครับให้ชมภาพ มุมแม่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับพี่น้องนี่ครับข้างหน้าครับ นี่ครับสวยงามครับพี่น้องนี่ครับภาพข้างหน้าที่ มีเรือข้ามฟากมาครับ นี่ครับ ริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับกรุงเทพมหานครครับเนาะ คลิปนี้ พาท่านผู้ชมมา เที่ยวชมวัดอรุณนะครับ กรุงเทพมหานครนะครับเนาะ นี่อาจจะเป็นอีกมุมหนึ่งครับ มุมที่สามมาด้านทิศ ตรงข้ามกับแม่น้ำเจ้าพระยาพี่น้องนะครับ มีลักษณะสีที่อากาศแค่คล้ายๆกันครับพี่น้อง ภายในพระปรางค์นะครับเนาะนี่ครับ ครับ รูปฐานนะครับเนาะนี่ครับ ข้างล่างครับ นี่ครับ โอ้มื้อนี้คนหลายๆครับพี่น้อง ผู้คนหลายครับ หลายแล้วก็มีแต่นักท่องเที่ยวคนจีนหลายครับพี่น้อง คนจีนแล้วก็คนไทยก็หน่อยครับ แต่ว่าส่วนมากจะมีคนจีนหลายครับพี่น้อง นี่ครับให้ชมภาพบรรยากาศ พระปรางค์นะครับด้านทั้งบริเวณ ริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับพี่น้องนี่ครับ ตรงข้างหน้าผมครับนี่ครับ นี่ครับ ภายในกับครับยอดพระปรางค์ก็จะมีกระดิ่งครับ กระดิ่งหรือระฆังนะครับเนาะ นี่ครับ ภายในบริเวณ ชั้นสองของพระ พระปรางค์นะครับเนาะนี่ครับ พาพี่น้องย่างรับชม บริเวณรอบๆพระปรางค์นะครับเนาะตอนนี้ก็เดี๋ยวพา พี่น้องย่างลงมาข้างล่างครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ทางก็สั้นๆครับพี่น้อง ค่อยๆย่างลงกันครับ นี่ครับ อีกมุมหนึ่งครับ มุมที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับก็ นักท่องเที่ยวก็หลายหลายครับพี่น้องนี่ครับ นี่ยืนเที่ยวแล้วก็ยืนถ่ายรูปเที่ยวชมย่างเลาะชมบริเวณภายในพระปรางค์ วัดอรุณกันครับ นี่ครับ นี่ครับ ภาพมุมสูงครับพี่น้อง นี่ครับ ยอด พระปรางค์เนาะนี่ครับ ฝั่งทิศตะวันตกแล้วครับเนาะ นี่ครับ สูงสูงสวยงามครับพี่น้อง นะครับ ภายในฐานก็จะเป็นรูปยักษ์เนาะครับเนาะ ยักษ์รอบๆทั้งหมดเลยครับนี่ครับฐานตรงที่มีคนยืนอยู่นี่ครับเป็นรอบๆทั้งสี่ทิศเลยครับพี่น้อง อ่ามียักษ์รูปยักษ์นะครับ ถือมือ ยก พระปรางค์อยู่ครับ นี่ครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปจนจบเด้อพี่น้อง อี พี นี้ก็พาพี่น้องมาเที่ยวชมวัดอรุณนะครับ กรุงเทพมหานครครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งที่มีผู้คนนิยมมาท่องเที่ยวนะครับเนาะ มี ต่างชาตินะครับเนาะส่วนมากจะเป็นคนจีนครับหลายครับ นี่ครับ ที่นี่พาพี่น้องมาชมบรรยากาศแล้วก็มา ไหว้พระขอพรที่วัดอรุณกรุงเทพมหานครครับพี่น้องนี่ครับ ส่วนอีพีหน้าหรือกิจกรรมหน้าจะพาท่านผู้ชมไปท่องเที่ยวหม่องใดหรือ ไปไหว้พระหม่องใดก็ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมเด้อพี่น้องกดติดตามช่อง Khom MueangUdon ครับ เพื่อเป็นแรงเชียร์แรงใจให้ Khom MueangUdon ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ